สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะนำเสนอการสร้าง Non-inverting Amplifier โดยใช้ Simscape ใน MATLAB Simulink นะครับ วงจรที่ใช้เป็นวงจร Op Amp แบบไม่กลับเฟส ซึ่งมีอัตราขยายแรงดันหรือ Voltage Gain เท่ากับ AV เท่ากับ 1 บวก RF ส่วนด้วย RG โดยในโมเดลนี้เรากำหนดค่า RF เท่ากับ 1.5 กิโลโอห์มนะครับ RG เท่ากับ 1 กิโลโอห์ม ดังนั้น gain ที่ได้ตามทฤษฎีจะเท่ากับ 6.1 เท่านะครับ จากนั้นเราจะทดสอบสัญญาณ Input แบบ Sine Wave ที่มี Amplitude เท่ากับ 0.5 1 และ 2 โวลต์ครับ
Voltage Sensor 2 ตัว Op Amp Resistor 2 ตัว Solver Configuration Electrical Reference PS Simulink Converter และ Scope โดยเราจะต่อวงจรเป็นแบบ Non-inverting โดยนำสัญญาณ Vin ต่อเข้าขาบวกของ Op Amp และต่อส่วนขาลบต่อเป็นแบบวงจร Feedback ผ่านตัวต้านทาน RF และ RG จากนั้นตั้งค่า RF ที่ 5.1 กิโลโอห์ม และตั้ง RG 1 กิโลโอห์ม หลังจากนั้นต่อ Voltage Sensor เข้าที่ตัวของ Scope จะได้หน้าตาของวงจรดังนี้ครับ
ต่อมาเราจะมาทดสอบสัญญาณและวิเคราะห์ผลนะครับ เราก็จะไปดูนะครับ AC voltage source นะครับ เราจะตั้งค่าไว้ที่ 0.5 โวลต์นะครับ แล้วเราจะลองรันดูนะครับ จะเห็นว่า amplitude เพิ่มขึ้นประมาณ 3.05 โวลต์นะครับ ต่อมาเราจะทำการเปลี่ยน AC voltage source ตรง sine wave นะครับ เป็น 1 นะฮะ แล้วเราจะลองรันดูนะครับ output ที่ออกมาครับ จะมีค่าใกล้เคียง 6.1 โวลต์นะครับ ต่อมาจะเป็นที่ amplitude เท่ากับ 2 โวลต์นะครับ output จะขยายเป็นประมาณ 12.2 โวลต์นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้สอดคล้องกับสมการของ Non-inverting Amplifier นะครับ แสดงให้เห็นว่าโมเดลใน Simscape ทำงานถูกต้องตามทฤษฎีสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ